เผยข้อมูล OnePlus กำลังซุ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้น ใช้ชิป Snapdragon 460 ให้กล้องหลัง 3 ตัว คาดเปิดราคาต่ำกว่า 6,000 บาท เผยข้อมูล OnePlus กำลังซุ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้น ใช้ชิป Snapdragon 460 ให้กล้องหลัง 3 ตัว คาดเปิดราคาต่ำกว่า 6,000 บาท เรียกว่าในปีนี้ครับทาง OnePlus ได้ปรับกลยุทธ์ใหม่โดยการเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางอย่างรุ่น OnePlus Nord ที่มีกระแสตอบรับดีมากจริงๆครับ และดูเหมือนว่าทาง OnePlus กำลังหันไปทำตลาดสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นอยู่นะครับในตอนนี้ เพราะได้มีรายงานว่าทาง OnePlus กำลังซุ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 460 อยู่นั่นเองครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ครับถูกเผยโดย Android Central ซึ่งได้รับรายงานมาจากแหล่งข่าววงในที่เชื่อถือได้อีกต่อหนึ่งครับ โดยอ้างว่า OnePlus กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนระดับล่างที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 460 ภายใต้ codename Clover เพื่อวางจำหน่ายแบบ global โดยมีสเปคเผยมาตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล IPS LCD ขนาด 6.52 นิ้ว ความละเอียด 1560 คูณ 720 พิกเซล HD+ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 460 Octa-Core GPU เป็น Adreno 610 ให้แรมมาที่ 4 GB ส่วนรอมให้มาที่ 64 GB รองรับหน่วยความจำแบบ micro SD card ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 2 ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 และกล้องตัวสุดท้ายความละเอียด 2 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ 4G Wi-Fi และ Bluetooth 5.0 มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มามากถึง 6,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 18 วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Clover จะเปิดตัวภายในปีนี้ครับ โดยอาจเปิดราคาต่ำกว่า 6,000 บาท เพื่อแข่งกับ Xiaomi และ Realme อีกด้วยครับ เอาละครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าสมาร์ทโฟน OnePlus รุ่น Clover นี้จะมีราคาที่เท่าไหร่ และจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมขอบอกนิดนึงนะครับว่า ผมได้ทำคลิปส่องสมาร์ทโฟนหน้าจัดไปลงช่อง Team Review แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอฝากช่อง Team Review ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ